ท่านที่เข้ามารับฟังขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐาน แล้วกล่าวคำว่าสาธุ ขอให้ดวงดาวพลิกฟื้นชีวิตของข้าพเจ้าด้วยเถิด แล้วตามด้วยวันเดือนปีเกิดและชื่อเล่นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงภาพรวมของชาวราศีมังกรในปี 2567 ที่จะถึงนี้ ดวงดาวอยากจะบอกอยากจะเตือนสิ่งใด ขอให้ท่านตั้งใจฟังอย่างมีสติ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับดวงปี 67 ของลัคนาราศีมังกรนะคะ ทางด้านการงานการเงิน จะเป็นปีที่ดวงการเงินและการงานดีที่สุดในรอบ 5 ปี ขอเพียงแต่คุณอย่าใจร้อนหน้ามืดมากเกินไป โดยเฉพาะคนที่ลงทุนเล่นหุ้นเก็งกำไรหรือค้าขายแล้วค่อนข้างดีแต่อย่าเพิ่งโลภนะคะ อย่าเพิ่งพยายามลงทุนเพิ่มหรือขยับขยายให้โตเร็วเกินกว่าที่มันควรจะเป็น ไม่งั้นปลายปีจะมีปัญหาในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินได้นะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจสีเทาปล่อยเงินกู้ หรือเป็นเจ้ามือหวยธุรกิจอาจจะสะดุดอาจจะต้องระวังจะโดนคดีความนะคะ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รัฐแทนเนาะ สำหรับดวงความรักนะคะ คนที่มีคู่ครองที่คบหากันมานานเกิน 4 ปี หรือแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันแล้ว อาจจะวางแผนทำธุรกิจ หรือซื้อบ้านร่วมกันได้ในปีนี้ แต่คนที่โสดนะคะ จะต้องระวังตัวมากเป็นพิเศษ เพราะจะมีคนที่เข้ามาหลอกลวงเอาผลประโยชน์ หรือเพื่อขอความช่วยเหลือพอได้ผลประโยชน์ หรือได้รับการช่วยเหลือจากคุณแล้วอาจจะตัดความสัมพันธ์ไม่ติดต่อกันอีกเลย คนโสดราศีมังกรไม่ควรเลือกคู่ที่เป็นคนที่มีอายุ ต่างจากตัวเองมากเกินไปนะคะ เพราะยิ่งอายุต่างกันหลายปี ยิ่งมีความเสี่ยงที่จะเจอคนที่หวังแต่เรื่องผลประโยชน์นะคะ ส่วนดวงสุขภาพค่ะ เป็นปีที่สุขภาพดีไม่ค่อยจะมีปัญหาเรื่องการเจ็บป่วยจากโรคติดต่อหรือโรคประจำตัว แต่ต้องมาระวัง เรื่องการเจ็บตัวจากความใจร้อนอุบัติเหตุความซุ่มซ่ามแทนนะคะ ใครที่เป็นคนที่เดินทางไกลบ่อยๆ ขับรถเร็วๆ ก็จะยิ่งมีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ ที่ทำให้ตัวเองเจ็บตัวมากขึ้น ส่วนคนที่อายุเกิน 70 ปีแล้วก็ต้องระวังเรื่องหัวเข่าหรือข้อเท้าจะมีปัญหาได้นะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติในการดำรงชีวิต คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ดวงดาวจงประทานแก่ท่าน ขอให้ท่านเฮงเฮงรวยรวยตลอดทั้งปี 2567 และตลอดไป หากท่านประสงค์จะทำบุญขอเพียงท่านกดถูกใจและกดแชร์หนึ่งครั้ง ก็เปรียบเสมือนท่านได้ทำบุญใหญ่แล้วนะ สาธุค่ะ